Hey. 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 Hey.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางกัน
ไปทำธุระที่กรุงเทพ โดยปกติเราไปกรุงเทพเราก็จะมีธุระจุดนู้นจุดนี้ต่างๆ นานา คราวนี้เราจะไป
แถวรัชดาค่ะ แล้วเราก็ถูกใจกับ ibis Styles Bangkok Ratchada ถูกจริตกับบ้านเรา
แล้วก็ใกล้ที่ที่เราจะไปทำธุระด้วย
ที่เราจะไปทำธุระด้วยเราก็
ใช่ เดินทางสะดวกสบาย
อ่ะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้ MRT ตอนเย็นเราว่าจะทานอาหารที่นั่นเลย
เพราะว่าเห็นเขาว่ามีบุฟเฟ่เป็นข้าวต้มก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักจะเป็นยังไงอาหารอร่อยไหมอะไรยังไง
มีบุฟเฟ่ข้าวต้ม อ่ะฮะ อาหาร
ขอเลือกเตียงสามชั้นนะ กักกุง
<laughs> ไง อัตโนมือ <laughs> ตบมุกดีเรา
ว้าว ถึงแล้วค่ะ ห้องน่ารักมากเลยกะเพราเดี๋ยวกะเพราพาเดินรีวิวนะ เป็นกระจกรับแขกเนาะ เดินเข้ามาจะเจอกระจกก่อน แล้วก็ด้านนี้จะ เป็นราวตากผ้านะคะ
ทำไมทีวีมันอยู่ใกล้
อันนี้เป็นโซน coffee เป็นโซนบาร์มินิบาร์ของในห้องนะคะ นี่เป็น ตู้เย็นมินิ แล้วก็มีตู้เซฟ มีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูเนาะ นี่ไว้เอาไว้วางของ มีโต๊ะทำงานด้วยสำหรับคนที่มีงานที่ต้องทำเอามาทำได้นะคะ มีที่ชาร์จแบบ ครบเลยเป็น USB เนาะ ก็ปลั๊กเป็นแบบ3ตานะคะ นี่ตัวเล็ก ไปอยู่ข้างบนแล้ว ห้องนี้เป็น Family จริงๆเลยนะคะ จะเป็นเตียง2ชั้นน่ารักมากเลย มีตุ๊กตาด้วย ถ้าใครมีลูก2คนนะคะ เลือกนอนได้เลย คนข้างบนระวังตกลงมาโอ้ยห้องน่ารักมากเลยค่ะอ่ะ
นี่คือบันได
พอมาโซนนี้ปุ๊บ ก็จะมีโซฟาเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มีโต๊ะนะคะ มีเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็ทีวี นอนดูทีวีตรงนี้ได้เลย เขาแบ่งเป็น3ส่วนเนาะนี่วิว มองวิว ว้าว ก็เป็นสามส่วนเนาะมีโซนด้านหน้าใช่ไหมคะโซนด้านหน้าแล้วก็เตียงพ่อแม่แล้วก็โซนของเด็กนะคะเขาแบ่งได้โอเคเนาะ
ไม่ให้แบบม้าหรอก
ห้องน้ำอยู่ทางนี้ค่ะ อันนี้ห้องอาบน้ำอ๋อเขาแยกโซนนะ
แยกส่วน
แยกส่วนในห้องอาบน้ำก็จะมีกระจกอยู่ด้านหน้านะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขภัณฑ์ก็จะอยู่ด้านข้างกันเลยโดยที่มี กระจกแล้วก็ อ่างล้างหน้าอยู่ แบบเป็นสามมุมอย่างเงี้ยแบบ โอเคอ่ะดีอ่ะเขาจัดสรรพื้นที่ได้โอเคเลยตรงนี้มีซอฟเจล
คืออะไร
ก็คือเอาไว้ล้างมือ
แล้วอันนี้
อันนี้คือ shower and shampoo ค่ะก็คือ ใช้สระผมแล้วก็อาบน้ำได้เลยหนูใช้อันนี้ก็ได้ ลองเทสของเขาไหมว่าหอมหรือเปล่าชอบไหม มีอะไรทานบ้างคะ
ทอดมันกุ้งปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะกุ้ง
ลาบหมู
ลาบหมูหรือไก่ ปอเปี๊ยะสดเวียดนามหมูสะเต๊ะและ ขนมปังปิ้ง
ตอนนี้เราถึงที่
ไอวิส
ibis Styles รัชดาค่ะ ห้องที่เราพักนะคะเป็นห้อง Family ค่ะ
แล้วก็มีเตียงสองชั้น
ซึ่งน้องกะเพรานี้ตื่นเต้นดีใจมากอยากจะได้2ชั้นมากๆเลยค่ะตรงนี้อยู่ตรงไหนของกรุงเทพคะป๊าป๊า
เลยแยกห้วยขวางมาทางมุ่งหน้าไปทางพระราม 9นิดเดียวครับประมาณสัก100 เมตรก็จะอยู่ซ้ายมืออยู่ติด MRT ห้วยขวาง <laughs>
ก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนสะดวก
สะดวกใช่
ตอนนี้ก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยตอนเย็นก็จะทานอาหารที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มเดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีอะไรบ้างในบุฟเฟ่ต์ของเขานะคะ
ใช่เห็นเขาว่าเมนูเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู rooftop ของที่นี่นะครับบรรยากาศน่าจะดีที่พักไม่แพงนะครับสะอาดดีด้วย
ใช่สะอาดมาก
ห้องแบบสวยมากเลยห้องคือแบบไม่กว้างเกินไม่แคบเกินนะครับแต่พื้นที่ใช้สอยเขาอะครบทุกมุมเลย
จะสั่นได้พอดีแยกเป็นส่วนขนาดห้องน้ำนะเป็นโซนที่ชอบมากพื้นที่ไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าเขาแบ่งเป็น3ส่วนได้แบบมุมล็อกมันแบบพอดีอะ
อย่างเงี้ยแบบโอเคเลย แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ
ไปค่ะ ไปออกกำลังกายเพิ่มความอ้วนกันดีกว่า
ลุย
ใช่ ก็สำหรับ บุฟเฟ่ที่ ibis Styles รัชดาบุฟเฟ่เขาดีมากเลยนะเขาจะมีอาหารแบบหลายๆอย่างใช่ไหมมาวางวางวางแล้วเราก็สามารถตักให้ได้เลยก็เหมือนว่า DIY แบบในสไตล์ที่เราอยากจะกินอะไรผสมกับอะไรก็สามารถตักแล้วก็เอาไปให้เชฟทำได้เลยนะคะ
เราอยากกินอะไร เมนูหลากหลายมาก
เอาสามอย่างมาเลยค่ะมันมีอะไรอีกบ้างคะใช่ค่ะ ค่ะ เค้กน่าทาน
น่าทานมาก
เปื่อยมากเลย อันนี้เป็นข้าวต้มจะเป็นสามแบบ จะเป็นสามแบบ
ก็ ในข้าวกล้อง
ข้าวต้ม
ก็ข้าวขาว
อ่าฮะ อันนี้อ c เซสซอรี่ของ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม สามารถตักได้เองหมดนะคะอันนี้พิซซ่า น่าทานมากเลยพิซซ่าโซนเดี๋ยวตักไปเลยปะอย่างละหนึ่ง
เป็นผัดผมเอาเป็นผัดหอยลายหมูกรอบดีกว่า
อ่าฮะ
อ่า อันนี้คือเราจะ mix ได้
อ่าฮะมิกได้ว่าอยากใส่อะไร
ว่าแบบ เราอยากได้อะไรใช่ไหมครับพี่ ได้ครับก็ mix เลยมี อะไรแล้วก็
เอามาผสมผสมได้เลย ก็คือ
ตามใจ
DIY ได้เลยว่าอยากทานแบบไหน ในของที่เขาวางอยู่นะคะ นี่คืออาหารที่เราสั่งกันมา อาหารมีเยอะมากๆในราคาที่แบบสุดคุ้มมากเลยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอกินก่อน
นี่ขอกินก่อนนะ
รวม3อย่าง เม็ดข้าวต้มกำลังดีนะครับไม่อืดเกิน เม็ดแบบ กำลังดี
เข้าปากแบบ
เนี่ย มีแบบเลี้ยงกับสายข้าวต้ม
ใส่ข้าวต้ม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะจ๊ะ
ร้อนเปล่า ร้อน
เติมค่ะ หอยอร่อย ก็เลยไป จะไปกิน น้ำแข็งใสค่ะเมื่อกี้เล็งเอาไว้ อ่าฮะ อือฮะหนึ่งช้อน อ๋อขนุน
ปั๊มมัน แล้วมันออกตรงนี้มันมีรูตรงนี้
อ๋อ เรากำลังจะขึ้นไป drink แรงรัง <laughs> ที่ rooftop นะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเนาะ
มันมีประตูสองด้าน
ตอนนี้เราก็อยู่บน rooftop นะครับ
Rooftop
ชั้น 4 อาคารหน้านะครับของ ibis จะเป็นบาร์กลางคืนนะครับสำหรับปาร์ตี้สังสรรค์ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่กำลังดีไซน์ใหม่กำลังจะลง
เขาก็จะแจ้งอีกทีว่าจะเริ่มเปิดเมื่อไหร่น่าจะช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ปลายปี
เห็นพระจันทร์ด้วยค่ะวันนี้พระจันทร์สวยมากเลยค่ะ
นี่พระจันทร์สวยมากวันนี้ เต็มดวงปะวันนี้วันพระไหมเต็มดี
เห็นไหม สวยมากเลยนะ
สีสันเมืองกรุงยามค่ำคืนทำไมต้มวัวมาอยู่กับข้าวล่ะครับ
เพราะมันเป็นธรรมชาติ
<laughs> ตัวอะไรอยู่ข้างหลังนี่ทุกคนมาบอกก่อนว่าเมื่อคืนเป็นไงนอนสบายไหมคะ
สบาย
น้องกะเพราไม่ตกเตียงนะคะมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ทานอะไรคะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
รอก๋วยเตี๋ยว
ไม่ให้หากะเพรา
ที่ตรงนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นโยเกิร์ต ผลไม้จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเช้า พวกแฮม ไส้กรอกอะไรพวกนี้นะคะ เป็นพวก แล้วก็เป็นพวกผัดต่างๆเนาะ
ผัก
พวกประเภทผัดก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น
ก็ ฟักทองนึ่ง
อ่าฮะ
มีพวกข้าวเหนียวปิ้ง
โอ้น่ากิน
ต่างๆมีเหมือนไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้จะเป็นโซนข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้มเช้า
เป็นรสแบบนี้ ตรงนู้นจะเป็นโซน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็พวก ปลาท่องโกพวก
ปลาท่องโกไข่ดาว
แพนเค้กไข่ดาวจะอยู่ทางด้านโน้น
อันนี้จะเป็นซุป
อือฮึ
มิโซะ
เป็นซุป
ซุป นะ
เขาจัดน่ารักดีอะ
อ่า
ตอนนี้เรามาถึงห้องอาหารเช้าของเขากันแล้วนะคะ แล้วก็ได้อาหารมาแล้วหลากหลายค่ะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย
เยอะก็อันนี้เราตักมาเฉพาะที่เรากินสั่งมา
ค่ะ ที่เราจะทาน
ที่เราเฉพาะเราจะทานแล้วก็จำนวนปริมาณก็ พอดี ไม่กินเหลือเนาะ
กำลังจะออกเดินทางจาก ibis แล้วค่ะ
เสียใจมากนะน้องได้ทำฉัน
น้องกะเพราอยากเอาเตียง2ชั้นกลับบ้านค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงเป็นร้อยรอบได้ละมั้งกลับบ้านกันแล้ว
บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์กดแชร์
วัยรุ่นอ่ะ
กดไลค์นะจ๊ะ